ford everest นะครับคันนี้ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับผมเป็นดูตัวอุปกรณ์นะครับ ชุดอุปกรณ์นะครับหัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลนะครับหัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับผมตัวหัวบอลใส่เข้ามาในกระบอก receiver นะครับผม และใช้ตัว pin lock นะครับล็อกกับตัวตับเกลียวนะครับผมสองตัวนี้จะช่วยไม่ให้หัวบอลนะครับคลายออกนะครับผม หรือว่าตัวนี้จะไม่ทำให้หัวบอลคอนะครับ สามารถลากได้ตามปกตินะครับผม ตัวยางอะไหล่สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตามปกตินะครับ เซ็นเซอร์เท้าเตะเปิดได้ตามปกตินะครับ อุปกรณ์เป็นงานตรงรุ่นไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องดัดแปลงสภาพนะครับผมไม่ต้องออกไม่ต้องตัดนะครับ โอเคครับผม โอเคครับสำหรับ ford everest นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับผม